นอนกันเลยเรา นอนกลับห้องสาวนอนดีกว่า อืม นอนไม่ได้นอนไม่ได้ เออนอนไม่ได้นอนไม่ได้ เนี่ยแม่งไม่มีอะไรทำเลยวะมึน ทำอะไรดีวะในค้างแม่ง กูสปินมาเป็นเด็กคนเดียวมันเศร้าหอเรา ไอ้สัส ไม่ทำอะไร เดี๋ยวกดขึ้นมาเลย ไม่ใช่ครับเนี่ย เขาบอกว่าเขาว่า ในอพาร์ตเมนต์เรา มี มันมีจริงเหรอ มีผีแถวนี้ ไม่เชื่อมึงหรอกขี้โม้ไอสัตว์ผีแท้มีจริง ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ที่กูจะกูอยู่มาตั้งนานกูยังไม่เจอผีเลยไอ้ควาย ตอแหล ไอ้ชิบหาย ฮัลโหลครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับวันนี้ผมจะขอมาหอเช่ารับหน่อยนะครับ ผมเพิ่งจะไปทำงานเสร็จมาเมื่อวานนี้ครับ ฮะทำงานหาได้ไม่นานนานขนาดนั้น อ่ะแต่ก็ตามใจแล้วกัน ขึ้นไปชั้นสามเลยครับ ชั้นสองชั้นสามอ่ะเออชั้นสามชั้นสามครับ ชั้นสามติดขึ้นไปเอ๊ะ เดี๋ยวมันก็ที หายเลย
Best free voice changer.
มาที เมื่อเร็วเสร็จแล้ว ว่ากูมาทำไม อืมกูวางอะไรสักอย่างไว้ข้างใต้มันไม่ก็บอกเลยนะว่ากูวางอะไรลงไปกลายเป็นขวด แทนเหล้าความรู้นิสัยมันดีมันชอบเหล้า ฮ่ามึงสิกูนี่ อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยหน่อยเหี้ยแม่ง โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย มันปวดอะไรกันครับ โอ้ยแค่นี้ไอ้สักเลย เออไอ้สิ่งนี้นะ เออดีมาก อืมปวดอะไรกันครับเนี่ย สูงมาเลยดิ วัดสมุนไพรยาวิเศษ แดกก็ไปทันใด ขายไม่ทันแค่นั้น What the fuck จริงๆแล้ววะ ไปด้วยอ้าอ้า อ่าไม่ได้กินนานแล้วเหรอ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้ย อ้ายวัดเรานี่ ทำไมรู้สึกง่วงจังเลย รู้สึก รู้สึกเจ็บท้อง สวยก็ได้สักเรื่อง มันบอกว่าไอ้เหี้ยดูคุณตัวเองไม่ได้ เออ เออ เออรู้สึกว่ากูแม่งมากร่างกายกูบิดเบี้ยวกูซนมั่วซั่วเนี่ยเอออ่ะอ่า เอง โอ้ถึงฉันออกมาแล้วสินะ สภาพแก ดูไม่ได้เลย เละ มาก แต่ก็ช่างมันเถอะ ฉันจะจับแกไปทำอาหาร และกิน อ่าหลังกินกู เรียบร้อย โอ้ยสวย โอ้ย รู้สึกมีเสียงอะไรสักอย่างข้างหลัง ไปเช็คดูหน่อยดีกว่า นี่เสิร์ฟอะไรแพ้กันครับเนี่ยมันศพเจ้าของหอนี่หว่าได้สภาพไม่ดูไม่ได้เลยไอ้สัตว์ เราต้องรีบแจ้งตำรวจเร่งด่วนเดี๋ยวนี้เลย ไอ้เหี้ย เกมสีมันโอ้ไม่ก่อนเราจะมาทำยังไงดีวะ นี่ศพคนตายแบบนี้เหรอ แน่ อะไรอะไรรู้สึกอะไรตลอดตา ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อ๋อ สภาพเป็น เลือด แดงสารเรากับไฟ ตาย อ่ะอ่ะโอ้ไม่ แกทำอะไรซะเนี่ย แกเหม็นศพมัน นั่นแหละฝีมือสัตว์ จะฆ่าแกต่อไป แต่สิ่งของแก มันต้องมันนั่น จะตายซะโอ้ไม่เชื่อ เออ มึงทำกลัวอะไรกู เออ เออ กินเข้าไปแทงเข้าไป ศพ ศพกาก พวกที่ดูคลิปนี้อยู่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยช่องกูกากก็มากเลยแม่งพวกมึงหวังใจดูแค่อันนั้นแค่นั้นนะแต่ไม่ดูอะไรเลยไอ้เหี้ยแม่ง มึงน้อยใจว่ะสัตว์ กูสำเร็จไอ้นี่ก่อน แล้วเจอกันครั้งหน้าฮ่าฮ่าฮ่า